ว้า ไลฟ์ใน Facebook นี่ตลอดเลย คือแบบแล้วมืดอีหยังเนี่ย โอ้ยเนาะ เฮานี่กัน เปิดเพลงดีกว่า ฮะมันมีแจ้งเตือนด้วยว่าเราไลฟ์สดนี่เลย ใส่มะม่วงอีกแล้ว เออเดี๋ยวนี้มันแจ้งเตือนเร็วเนาะ ก่อนเด้อ หาเพลงฟังดีกว่า สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้ก็ อยู่ในร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพาราเลยค่ะก็จะอยู่ใน อยู่หลังร้านนะคะ เป็นแบบจุดประจำจุดประจำอยู่ประจำว่าอยากกินลิ้นจี่ห่อจังเลยอ่ะไม่มีใคร เอาลิ้นจี่มาให้เรากินเลยอ่ะเศร้า ปีนี้ยังไม่ได้กินลิ้นจี่ดีๆเลยนะ จริง ไหนมันแจ้งเตือนตรงไหนอะ โอ้ iPad รุ่นเก่าเนาะ อือหือลิ้นจี่ ลิ้นจี่ส่วนตา ส่วนตาอ้ายก็เปลี่ยน น่ากิน <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็จะมา กินมะม่วงอีกแล้วนะคะขออนุญาตเปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะ เปิดเพลงก่อนแป๊บหนึ่ง ไหนมันเข้าดูไลฟ์สดเราได้ด้วยเหรอ ตอนนี้ก็ บรรยากาศและ location อาจจะแบบ แปลกๆจากทุกทีเพราะว่า อันนี้คือมุมปกติก็คือหลังร้านนะคะอยู่ที่อยู่หลังร้านนะคะอยู่หลังอ่าอยู่หลัง shelf สินค้านะคะก็เป็นมุมสำหรับหลบนะคะเดี๋ยวว่าจะเอาเขาเรียกอะไรนะเตียงพับมา เตียงพับมา มากันเน็ตมันช้าใช่ไหมวันนี้อยู่ดีเน็ตมันก็ช้าเนาะ ฟังเพลงดีกว่า สวัสดีนะคะคือเชื่อไหมว่าเนี่ยเน็ตมันช้าจนน้ำหนึ่ง เมื่อกี้มันตัดสัญญาณไปรอบนึงแล้วนะเนี่ยถึงว่าอยากจะกลับ จริงๆก็ตอนแรกว่าจะไปไลฟ์ใน TikTok นะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ยังคิดถึงเพื่อนๆใน Facebook อยู่นะคะมาไลฟ์ใน Facebook เก็บไว้ดีกว่า
เนสแดงซองซองชงเย็นอร่อย
นี่
เนสกาแฟสองซองลองยัง
มะม่วงอีกแล้ว มะม่วงสามลูกนะคะวันนี้ มา กินมะม่วงแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยกัน
ที่เธอบอก
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าอุ้ยเฮียล่วง
เปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม
ใช่ไหม
เพราะฉัน
เออน้ำหนึ่งเองวันนี้เครื่องก็ไม่ครบอีกแล้วหอมแดงไม่มีแล้วก็พริกไม่มีนะคะปลาร้าปลาร้าอยู่ที่บ้านขี้เกียจไปเอา ก็เลยใส่ใส่แค่น้ำปลากับน้ำตาลอีกเยี่ยวนะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูคนถนัดซ้ายปอกมะม่วงนะจะเสียวแค่ไหนนะ คนถนัดซ้ายปอกมะม่วง เมื่อก่อนคนถนัดซ้ายคือมีดปอกมะม่วงเนี่ย มันไม่มีสำหรับคนถนัดซ้ายเมื่อก่อนนั้นมันก็จะปอกนี้นะ ปอก ปอกเข้าตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ
เคยโดนทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ
เอา แบบว่าอุ๊ยเนี่ยเห็นไหม
เป็นเพราะฉันวางใจ
มัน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 มีโอกาสที่จะ
เชื่อใจทุกทุก
เข้าเข้า เขาเรียกว่าอะไรบาดมือนะคะก็เลยต้องหัดมา
คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารัก
จิต
คำคำเดียวที่ทำให้ทั้งชื่นใจ และทำให้เสียใจ มากมายเท่าเท่ากัน แต่คำคำเดียวที่ฉันต้องพ่ายแพ้อยู่นั้น
อุ้ย แพ้อยู่นั้น คือคำว่ารักคำเดียวต้องการ
ต้องกัน
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือ
เปล่า
ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ ไม่ยอมให้แต่เขา ลาเอา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็หลงเออแพ้คำ
พูดว่ารักได้ไหม
เนี่ยมันบอกว่า
แค่คิดจะบอก
ถนัดซ้ายเราก็ต้องมาใช้มือขวาในการแบบว่า
กันด้วยหัวใจ
ในการปอกมะม่วง
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแค่คำพูดว่ารักได้ไหม
รังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย จะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำ
คนนี้เธอคิดจะบอกรักกัน
วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มีแค่นี้ที่อยากขอ เธอ ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ
เลยยอมให้แต่เขา
และยอมให้แต่เขา
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย
อยากได้ อยากได้ อยากได้น้ำหวานกับขนมว่ะ กินนี่ก่อนแล้วกัน
จะกี่ครั้งก็หลงเลย
ยังไม่เอา ไม่รู้ว่าสองสองลูกก็เยอะนะ
รักกันพูดว่ารัก
สองลูกก็เยอะแล้วแต่ว่า
ได้ไหม คนดีถ้าคิดจะบอกรักกัน
ถ้ากินอันนี้ สามลูกก็จะได้ไม่ต้องหา
ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ
ขนมกินอีก
ที่มี
เด็กบ้านนอกเนาะ
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็หลงเลยแค่คำพูดว่ารักได้ไหม
เมื่อก่อน เมื่อก่อนที่บ้านจะมีต้นฝรั่งต้นมะละกอต้นมะม่วงต้นละมุด ต้น ลำไย แล้วก็ต้น
คนดีถ้าคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มีแค่นี้ที่อยากขอเธอ
ผลไม้เยอะมาก เนี่ยมัน กินแต่มะม่วงดิบนะมะม่วงสุกไม่กินเนอะ
ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ
ด้วยหัวใจ
ที่มีแค่นี้ที่อยากขอเธอ
เนี่ย
ยังคงศรัทธาในรักแม้ใจจะโดนทำลายหัวใจที่ช้ำเก็บไว้
เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่อัลบั้มนี้อ่ะ เมื่อกี้ที่ฟังไม่ใช่ของอัลบั้มนี้
ฝากให้เธอดูแล
เช็ดไม่สะอาดหนูไม่โอ เช็ดไม่แห้งหนูไม่เอา
นี่สกอตคลีนแคร์ใหม่ เหนือกว่าซึมซับดียิ่งขึ้น แห้งสบายทันทีด้วย Liquid Lock สะอาดอีกขั้นด้วย Clean Weave
ซึมซับทันใจแห้ง
โอ้กดโฆษณาไม่ให้ข้ามเลยอ่ะสวัสดีนะคะ ก็ชีวิต ประจำวัน ชอบเพลงนี้อ่ะชอบเพลงนี้มากตอนเนี้ย
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ถ้าครับ
ครัช
ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ะน่ารัก
ใคร ใครโทรเข้า ตัดสัญญาณเฉยเลยอ่ะ งงเด้อ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อยู่ดีตัดตัดสัญญาณพร้อมกับตัด ไวไฟ ออกเฉยเลย เอ้างงดิ เกิดอะไร นี่วันนี้กินสามลูกเลยสามลูก อีหยังหว่า งง ถ้าถ้าถ้ามันเป็นเพลงเพลงติดลิขสิทธิ์อ่ะ มันจะต้องตัดที่ไลฟ์สดฉันสิมันใช่ไม่ใช่มาตัดตรงนี้นะ เออนะ อะไรวะ งงเลยเนี่ย สวัสดีนะคะทุกคนคือวันนี้ระบบ Facebook มันน่าจะ error หรืออะไรสักอย่างนะคะมันไม่เห็นเมื่อกี้น้ำหนึ่งดูใน iPad ใช่ไหม ดูใน iPad อ่ะมันยังเห็นคนที่เข้ามาดูอยู่มันยังเห็นแบบ แบบคนที่เข้ามาดูว่าเป็นใครบ้างดูจากเครื่องนี้นะแต่พอเวลาดูจากหน้าจอเอ่อ โทรศัพท์เครื่องที่ไลฟ์สดอ่ะไม่เห็นใครเลยนะน้ำหนึ่งอาจจะเลยไม่ได้ทักใครนะคะสวัสดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะกินมะม่วงสามลูกเลยนี่นะคะ มะม่วงสามลูกนะ โอเค ไป เจอกันต่อในไลฟ์สดใน TikTok ดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกใน Facebook อะปัญหาเยอะนะคะ เป็นไลฟ์สดใน TikTok กันนะบ๊ายบายอุ้ยมันเป็นอีหยังเนาะ Facebook เอ้ยกูไลฟ์สดไม่ได้เลย